สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทานข้าวต้ม ใครที่หาไม่เจอมาที่ลานประเสริฐแลนด์ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาที่โรงแรมนี้นะคะ
ทราเวลลอด อยู่หลังมอทอเนี่ยตรงข้ามกับปั๊มปตท
อ่าเดอะทราเวลลอดนี่นะคะ เดี๋ยวเข้ามาเลย โรงแรมเป็นโรงแรมใหม่นะ เรายังไม่ค่อยรู้จัก ที่จอดรถเยอะแยะ
เข้ามาก็ก็จะกด
อ่า
บัตรรถนะกินข้าวครับ
เราก็จะ รับบัตรก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่
ห้องพัก
ห้องอาหารเลย เข้ามานะคะ ก็จะมีหลายตึกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันที่สี่เห็นเขาเขียนตรงนั้นเหมือนเป็นห้องอาหารซีฟู้ดอะไรสักอย่าง แต่เราคิดว่าน่าจะเป็นอันที่สาม เพราะว่าเห็นมีโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเลย โอเค น่าจะเป็นตึกนี้นะคะ ตึกเลขสามนี่นะ ลองดู เออเธอไปถาม reception หน่อย แอร์เย็นมาก อ่ะ เดี๋ยวไปถามเขาก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูอาหาร ใช่หรอ
นั่ง
ตรงไหนก็ได้ เดี๋ยว
ตรงนี้ก็ได้นะคะ
อ่ะ ตรงนี้ก็ได้
เออนี่ก็ได้
ขอ
สองท่านนะคะ
ครับ
ค่ะ ราคาเป็นยังไงมั่งตัวเอง
ถ้าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทก็จะได้แค่ในร้านบุฟเฟ่ต์
ขออนุญาตถ่ายนะ
แล้ว
แล้ว
ถ้าเป็นสองร้อยห้าสิบบาทก็จะได้เมนูตรงนี้เพิ่มห้าเมนู
แล้วมี
อันนี้เลือกได้ไม่จำกัดเหมือนกัน
อ๋อ เดี๋ยวขอพี่ขอดูหน่อยนะคะ เมนูพิเศษก็จะเป็นคะน้าหมูกรอบ กุ้งดองซีอิ๊วปลาหมึกมะนาว
เออ อันนี้ก็ได้
เอาไหม อันนี้ไหมเอาเป็นอันเนี้ยค่ะ
อืม เอาเอาแบบสองร้อยห้าสิบเลยครับ
สักครู่นะคะ
โอเค
โอเค
ราคานี่มันรวมน้ำไหม
อ่าน้ำเปล่าขวดละสิบห้าบาทค่ะ แล้วก็เป็นพวก
อ่ะ
soft drink เอ่อส้มโค้กสไปรท์อันนี้ห้าสิบบาทต่อท่านเติมได้ไม่จำกัดเหมือนกันค่ะ
เอาเป็น refill ใช่ไหมอ๋อโอเค
อ๋อ โอเค เดี๋ยวไปเดินดู ตรงนี้นิดหนึ่ง อะไรก่อนดีล่ะ
ไม่มีของหวานด้วย
เอาอาหารก่อนนะคะ ก็เป็นบรอกโคลีผัดกุ้งนะ มีกุ้ง เปรี้ยวหวาน ราดหน้าหมู กะหล่ำปี น้ำปลานะคะ แล้วก็จะเป็นถั่ว เป็นข้าวเกรียบกุ้ง เป็นไข่เจียว อันนี้เป็นไก่ต้ม โอ้โห ฝาหม้อหนักมาก อ่ะ เดี๋ยวเขาก็คงมาเติมนะคะ แล้วก็ต้มจับฉ่ายนะคะ โอเค ตรงนี้เป็นขาไก่ฮ่องเต้อ่ะเขาเขียนไว้แบบนั้นนะคะ เดี๋ยวต้องมาชิมกันอีกทีนึงไม่รู้เขาใส่อะไรเหมือนมันหรอ แล้วก็เป็นไก่มีตีนไก่ ขออนุญาตนะคะ ก็จะมีเป็นตีนไก่นะคะ ไม่มีน่องนะ โอเค อ๋อ แล้วก็มีน้ำฝรั่ง น้ำก็จะเอ๊ะ ตรงนี้มันรวมน้ำด้วยหรือเปล่า แล้วก็จะเป็นโซนสลัดนะคะ ตรงนี้เป็นยำวุ้นเส้น หมูยอ หมูสับ ก็เหมือนกัน อันนี้จะเป็นยำผักกาดดองนะคะ ก็ไม่เคยกินเดี๋ยวมาลองกินกันเนาะ อ่ะ ยำปู ก็จะมี อ่ะ ตรงนี้เป็นข้าวต้ม ข้าวต้มใบเตย ข้าวต้มธรรมดาสำหรับใครที่ไม่ทานใบเตยเนาะ ขาไก่ฮ่องเต้เหมือนกัน อ๋อ อาหารเหมือนกันสองฝั่ง อืม เหมือนกันสองฝั่ง ตรงนี้ก็จะมีหมูปลาเค็ม ไชโป๊ผัดไข่ แล้วก็เป็นแคบหมูนะคะ กับข้าวก็มีเพิ่มเติมอีกเป็นปลา เหมือนปลาผัดพริกนะ ปลาผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์เขาว่าอย่างนั้นอ่ะ ผัดซีอิ๊ว ข้าวสวย แล้วก็เป็นขนมหวาน ตรงนี้เป็นขนมหวาน ผลไม้ แล้วก็เป็นของหวานน้ำแข็งใสตรงนั้นนะคะ อ่ะ หมดละ เธอสั่งอะไรไปมั่ง อ้าว แล้วน้ำตรงนู้นรวมไหม
ไหน
มีน้ำฝรั่งกับอันนั้นอะ
รวม
รวมคือ
เนี่ย อันนี้เรากินแบบสองร้อยห้าสิบก็จะสั่งเนี่ยเพิ่มได้เราก็เลยเอาไปอย่างละหนึ่งแล้วนะมาลองกิน
อ่า มีหอยลายพริกเผา กุ้งดองซีอิ๊วก็เพิ่มอีกประมาณหกสิบบาทป่ะ ร้อยแปดสิบ
เออ ร้อยแปดเก้าร้อยเก้าสิบเพิ่มอีกหกสิบบาทอ่ะจะได้สั่งเมนู
หกสิบบาทก็จะได้ อันนี้ได้ไม่อั้นด้วย ก็เพิ่มไปหกสิบ
น้องครับ น้ำน้ำน้ำตรงนู้นก็คือรวมอ๋องั้นเอาเอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งเลยครับครับ
ตกลงน้ำนู้นรวมอ๋อ
น้ำนู้นรวม
แต่ถ้าเป็นน้ำโค้กสไปซ์ห้าสิบ
เอ่อเขาจะมีเอ่อโค้กแฟนต้าสไปซ์ก็มีเป็นห้าสิบบาทก็คือเพิ่มห้าสิบบาทก็จะได้น้ำด้วย
อ่าแล้วก็น้ำเปล่าเสียเงิน
refill เออแค่น้ำเปล่าขวดละสิบบาทหรือสิบห้าบาทอย่างที่บอก
จำไม่ได้ละ แต่ว่าตรงนั้นมีน้ำฝรั่งกับน้ำกระเจี๊ยบซึ่งรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้ว ใครที่ที่อยากทานน้ำอัดลมก็คือเสียเงินนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวไปกิน
ไอ้สองฝั่งเหมือนกันเหรอ
อันนี้เหมือนกัน
อ๋อ
เอ๊ะ ไม่เหมือน ถ้าอันหม้อๆแดงๆเหมือนกัน
บรอกโคลี ตักไปก่อนแล้วกัน
ก็เขาเรียกผัดกุ้ง เมื่อกี้ยังมีกุ้งอยู่เลยกุ้งหมดหมดไปแล้ว
ไหนอ่ะ อ้าวเอาจริงเหรอเป็นผัดกุ้งเหรอโอ้
ใช่เป็นกุ้ง
เออ
ยังไงเหลือหางกุ้งอยู่ตัวหนึ่ง
ไหน ไหนวะ
<gasps> นี่ไงนี่ไงกุ้ง
อ๋อ
อ่ากุ้งก็จะหมดเพราะเป็นเรื่องปกตินะคะบุฟเฟ่นะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็คงเอามาเติม
หมูเปรี้ยวหวาน โอ้โหดูมัน ดูเหมือนจะมัน
อันนั้นเป็นไก่มะม่วงหิมพานต์อะไรไม่รู้
อ่า ก็เหมือนกับ เหมือนกับลุงอินร้านข้าวต้มนะ
เธอจะตักทุกอันเลยเหรอ
แต่ก็ มันได้กินหลายอย่างไง
อารมณ์โรงแรมแบบเดียว อ่า อันนี้น้องเขาเอามาเสิร์ฟแล้วนะคะ สีดูแซ่บมากเลย เอ่อ หอยลายผัดพริกนะคะ แล้วก็พี่เป็นคะน้าหมูกรอบ คะน้าก็ดูดีนะคะ คะน้าเหมือนคะน้าฮ่องกงเลยนะ เนี่ยดูปุ๊บรู้เลย น่าจะโอเค แล้วก็มีปลา อันนี้เป็น ปลาทอดน้ำปลานะคะ ก็จะเป็นชิ้นปลามาแบบนี้เลยหนึ่งชิ้นนะคะ กับปลาหมึก นึ่งมะนาว แล้วก็ กุ้งดองซีอิ๊ว สองร้อยห้าสิบ คุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่นะ ราคาอาจจะไม่รวมแวตนะ อาจจะมีเดี๋ยวบวกแวตนิดหน่อยอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยมาชิมอีกทีหนึ่ง อ่าตักอะไรอีกแล้วเนี่ย ตักไม่หยุดเลยเธอเฮ้ย
ไชโป๊ผัดไข่หมูสับปลาเค็มแล้วก็ไก่เม็ดมะม่วง
มันเหมือนผัดกะเพราเลยเนาะ ตอนแรกฉันนึกว่าผัดกะเพรา
เออแต่มันเป็นหมูปลาเค็ม
อ่ะ
แค่หมูหน่อยหนึ่ง
เราก็ชอบกินนะหมูปลาเค็มอ่ะ
อุ้ย
แต่ว่าที่เนี่ยเขามันใช่หรอ เหมือนกะเพราเลย
เขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนป้ายมั้ง
เออ เดี๋ยวไปชิมให้ดูเพราะว่าปกติเรากินหมูปลาเค็มก็เขาไม่ใส่พริกใส่ใบอะไรพวกนี้นะเราว่าไม่ใช่
ตรงนั้นก็เอออาจจะเป็นกะเพรานะ
ฉันว่าไม่ใช่ อืม
ยำวุ้นเส้นหมูยอ
ไม่ใช่หมูยอซึ่งหมูยอไม่ค่อยมีแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร แต่เขาก็มาเติมแหละ
เขาเริ่มกี่โมงนะหกโมงถึงสี่ทุ่มใช่ไหมอันนี้เรามากี่โมงอะ
อ่า เราไม่ได้จอง
หกโมง
บางทีโต๊ะของคนอาจจะเยอะก็ได้
อ๋อนี่เกือบเกือบทุ่มแล้ว
อืม
นะพอรอข้าวสวย
เขาเผลออยู่ตรงนู้น
เมื่อกี้เหมือนเห็นจะหมดนะเติมยัง
เดี๋ยวเขาก็มาเติม โอเค เราจะไปตักอาหารแล้วนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะ โอเค อะไรก่อนดีล่ะ
อันนี้ก็เขามาให้เลยปลาหมึก
ปลาหมึกนึ่งมะนาว
หมึกนึ่งมะนาว
ฉันขอชิมก่อนได้ไหม เดี๋ยวจะได้สั่ง
อืม
ปลาหมึกนึ่งมะนาวก็จะแบบ หนึ่งตัวนะคะ หนึ่งตัวแบบนี้เลย ชิมแล้วนะ
แซ่บไหม เขามีน้ำจิ้มสามรสเนี่ย อืม
หมึกนึ่งมะนาว มันก็แซ่บ สำหรับ ชาวต่างชาติ
คนไทยยังไม่ถึงเหรอ
ก็โรงแรมอ่ะใช่ไหม
อ๋อเออมันเป็นอาหารโรงแรมเนาะคะน้าหมูกรอบ
ใครกลัวไม่แซ่บก็เอาน้ำจิ้มสามรสใส่เพิ่มนะคะ
อืม
อ่ะ
คะน้าหมูกรอบผัดแบบแห้งๆเหมือนกับเป็นแบบคล้ายๆฮ่องกงเนี่ยเป็นน้ำมันหอยเยิ้มๆเหนียว
อืม คะน้าฮ่องกง เอาจะชิมก้านใหญ่ๆให้ก้านเล็กๆเราไม่ชิม
ๆอืม อืม
จะดูว่า
มันเหมือนกับเป็น
มันเหนียวไหม
เหมือนกับเป็นคะน้าฮ่องกงแล้วก็ราดน้ำมันหอยมามากกว่า มันหอยเค็มๆอืม
อร่อย อร่อย ขอนี่หน่อย จะชิม กุ้งดองนะคะ กุ้งดองจะหนึ่งหนึ่งหนึ่งถ้วยจะมีมาให้สามสามชิ้นนะ นี่นะ เนี่ย
หอยลาย
กุ้งดองดี กุ้งดองดี
หอยลายพริกเผา
กุ้งดองดี
ชิมหอยลายก่อนนะ
คะน้าอร่อย
อือหือ
หอยลายเป็นไงรสชาติแซ่บไหมอ่ะเดี๋ยวหอยลายก่อน
เออก็อร่อยดี
ชิมให้ ขอชิมน้ำหอยลายก่อนนะ
รสพริกเผาชัดเจน
อืม หอยลายใช้ได้อาจจะติดหวานไปนิดแต่ ไม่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 ได้น่าเกลียดขนาดนั้นก็แซ่บอยู่
นี่คืออะไรอ่ะปลาปลาทอดน้ำปลา
ปลา ปลาทอดน้ำปลา
อืม น้ำปลาอร่อย แต่ตรงปลามันเหนียวเหนียวหน่อยหนึ่ง
ดีไหมปลามีกั้งหรือเปล่า
อืม
เฉพาะเนื้อเลยเนาะ
เป็นเนื้อล้วน
อ่ะ
แต่เนื้อมันจะเหนียวเหนียวหน่อยหนึ่ง
อันนี้เป็นเนื้อล้วนนะคะ อืม ก็ไม่ได้กรอบอ่ะ กินกับข้าวเลย
ก็ เดี๋ยวอะไร
โดยรวมก็คือคุ้มแหละ
แล้วรสชาติอาหารก็โอเคนะ
คุ้มแหละ
อืม
สองร้อยห้าสิบ
มันก็เหมือนเราไปกินร้านร้านข้าวต้มข้างนอกนะ
ใช่
อืมแต่ได้กินหลายอย่าง อย่างที่อย่างหน่อยแล้วก็มีของหวานด้วยเนาะ
ชิม ไอ้นี่ดิตกลงผัดกะเพราหรือว่า ตกลงมันผัดกะเพราหรือเปล่า
อืมกะเพรา
กะเพราใช่ไหมป้ายผิดนะคะ
เขาเขาน่าจะลืมเปลี่ยนป้าย
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปบอกเขาว่าป้ายมันผิดมันไม่ใช่หมู หมูไข่เค็มโอเคเดี๋ยวขอไปทาน เพิ่มก่อนนะ โอเคเราก็ไปตักข้าวต้มมาลองนะคะ อ่าข้าวต้มที่เราตักมานี่จะเป็นข้าวต้มใบเตยนะสังเกตดูว่าจะมีจุดๆเขียวๆ เขาใส่ อาจจะตั้งใจเนาะ ใส่เป็นใบเตยด้วย แต่เมื่อกี้ชิมแล้ว ข้าวต้มจะมีรสเค็มนิดๆนะคะ ไม่จืดๆนะ แล้วก็อาหารที่เราหยิบมาทานนะคะ ก็จะมีเอ่อตัวยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้น หมูยอนี่ใช้ได้นะ
อืม
แซ่บอยู่ แล้วก็ที่อร่อย ที่อร่อยแบบงงๆก็คือเนี่ยยำผัก ยำผักดองนี้ก็อร่อยเหมือนกัน อร่อยดีค่ะ กับข้าวก็มีอีกหลายอย่าง จับฉ่ายเธอเป็นไงอร่อยไหม
เฉยๆจืดๆ
อ๋อก็จับฉ่ายจืดๆเนาะ
อืม
ทีนี้เราจะต้องมาคิดว่ามันเป็นโรงแรมนะคะ อาหารโรงแรมก็จะรสชาติประมาณนี้แหละ อ่ะ กุ้งดองก็ใช้ได้นะ หอยนี่จานที่สามแล้วมั้ง
จ้ะ
อ่ารสชาติเข้มข้นอยู่นะคะ จานที่สามละ
อืม
คุ้มอยู่แหละ กินปลาหมึก ไปกินที่ร้านก็เท่าไหร่ เป็นร้อยอ่ะ
อืม ครับ
กินไปกี่ตัวแล้วห้าสามเดี๋ยวก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่านี่ตัวที่หกรวมนี้หกตัว
หกตัวก็ประมาณ
ก็เป็นร้อยแล้วถ้าไปกินร้านอ่ะอืมหม้อหนึ่งน่าจะมีร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบได้ไหมเดี๋ยวนี้
หม้อหนึ่งอะเนาะ นะประมาณร้อยห้าสิบสองร้อย
เออร้อยห้าสิบกว่าบาท แล้วก็กุ้งเนี่ย เมื่อกี้เรากินไปหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกจานแล้วเหมือนกัน ก็คือโอเคเลยอ่ะ คุ้มแหละสองร้อยห้าสิบมากินเถอะ โอเค ตรงโซนของหวานนะคะ ก็จะมีเม็ดแมงลัก มีสลิ่ม มีเฉาก๊วย มีลูกชิด มีมันเชื่อม อันนี้เขาเรียกอะไรอะฟักเชื่อมใช่ไหม แล้วก็น้ำแดง น้ำกะทิ น้ำเชื่อมนะคะ ก็เลือกตักได้ตามใจชอบเลย ส่วนขนมเราตักมาแล้วนะ อยู่ที่โต๊ะ เดี๋ยวไปชิมกันวันนี้นะคะ เรากลับมาอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นก็จะเป็นข้าวต้มเหมือนเดิมนะ แล้วก็จะมีข้าวต้มแบบนี้ก็คือแบบข้าวต้มแบบเละๆอ่ะนิดนึง แต่ส่วนตัวชอบแบบนี้ อันนี้จะเป็นน้ำๆหน่อยนะคะ ตรงนี้จะเป็นคากิต้มกับถั่วนะคะเขาเขียนไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพะโล้ อันนี้อร่อยนะคะ ก็จะมีรวมหมูหมูไข่พะโล้หมู มีเต้าหู้ด้วย อร่อยอยู่ แล้วก็มีน้ำจิ้มให้ อันนี้ก็จะเป็นซี่โครงหมูตุ๋นยาจีน ซึ่งก่อนหน้านี้เป็น เป็นไก่ต้ม แต่หมดไปแล้วนะคะ เขาจะเปลี่ยนอาหารเรื่อยๆนะคะ คือถ้าหมดปุ๊บก็จะเป็นอย่างอื่นมาแทนเลย มาไชโป๊เหมือนเดิม อันเนี้ยเมื่อกี้เป็นหมูหวานนะคะ หมูหวานหมดไปแล้วก็เลยกลายเป็นแคบหมูนะคะ ตรงนี้เป็นไก่คั่วเค็มนะ อันนี้ก็ เป็นเอ่อบรอกโคลีผัดกุ้งก็กุ้งก็ไม่มีตามระเบียบ แต่จริงๆมีกุ้งนะอ่ะอันนี้ก็อร่อยผัดมะเขือหมูสับนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวสวยกับพริกน้ำปลา โซนของหวานอันนี้ไม่แน่ใจว่าเหมือนเดิมไหม อันนี้เป็นขนมกล้วย แล้วก็อันนี้เป็นขนมชั้นซึ่งคราวที่แล้วเรามาทานไม่มีนะคะอันนี้หมดไปแล้วไม่รู้เขาจะเติมหรือเปล่า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นผลไม้ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นต่อ ฝั่งนี้นะคะของหวานก็เหมือนเดิมนะ ของหวานก็เหมือนเดิมอ่าคราวที่แล้วตรงนี้เป็นผัดซีอิ๊วหรือเปล่าก็จะกลายเป็นมาม่าผัดทะเลไปนะคะ กับกะเพราหมู หมูก็จะเป็นหมูชิ้นนะ เคยถามพนักงานเขาแล้วเขาจะบอกว่าอาหารนี่เปลี่ยนเรื่อยๆนะคะนี่ผัดผักบุ้ง แล้วก็เป็นลูกชิ้นกับน้ำจิ้มไก่ ข้าวเกรียบอันนี้เป็นเห็ด ทอดนะคะอร่อยดี กรอบ อันนี้ก็เหมือนเดิมสองอันนี้จะเหมือนกันนะ พะโล้หมูคากิต้มถั่วอ่ะเหมือนฝั่งนู้นเลยเนี่ยเนี่ยตักได้เลยนะคะเน้นๆเลยนะ น้ำรอบนี้ก็คือจะรวมละ จะมีน้ำเปล่ามาให้แล้วนะคะแล้วก็มีน้ำมะนาวมีน้ำกระเจี๊ยบเราไม่ต้องสั่งน้ำเพิ่มแล้ว ก็ถือว่าโอเคถ้าจะกินน้ำ refill ก็จะเป็นน้ำอัดลมนะ อ่ะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสลัดเหมือนเดิม นี่ไงขนมชั้นมาแล้ว อ่ะ
นี่เราก็มารอบที่สองแล้วใช่ไหม วันนี้เมนูที่ต้องเพิ่มเงินที่เป็นหัวละสองร้อยห้าสิบอ่ะเขาเปลี่ยน ผัดหอยหอยลายผัดน้ำพริกเผาไม่มีแล้วนะ เปลี่ยนเป็นอะไรนะหอยแมงภู่ผัดฉ่า
อ๋อ
เออ แล้วก็เอ่อกุ้งดองอะไรก็ยังมีเหมือนเดิมรู้สึกเปลี่ยนเปลี่ยนแต่หอยแหละ
อืม
เออแล้วก็อาหาร
ก็ เราไม่ได้เพิ่มเนาะรอบเนี้ยเดี๋ยวดูดิว่าเช็คบิลเท่าไหร่รอบนี้
เออ แล้วก็แล้วก็อาหาร เรากินนั่งเรื่อยๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับพอหม้อนี้หมดเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นเมนูอื่นเข้ามาเลยนะไม่ไม่ใช่แบบมีแค่อย่างเดียว
อืม ไม่ซ้ำใช่ไหม
เออไม่งั้นแบบกินแบบค่อยๆกินก็ได้แต่พอมีหม้อใหม่มาก็เป็นเมนูใหม่เป็นเมนูใหม่มาเรื่อยๆก็ได้กินแบบหลายอย่างมากเลย
อืม
เออ
เดี๋ยวดูวันนี้เช็คบิลเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเราวันนี้เราไม่ได้เพิ่ม
มีขนมชั้นด้วยวันนี้